สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตาม channel พี ห้า นะครับ วันนี้พิงก็จะมาพรีวิวนะครับ oppo f วัน เอส Selfie Expert นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เนื่องจากวันนี้นะครับอยู่ที่ร้านบูธของศูนย์ oppo นะครับ ก็เลย ได้เอ่อลองเล่นแล้วก็พรีวิวให้น้องๆได้ดูกันนะครับ เพราะว่ามีหลายคนถามกันมาเยอะว่าเมื่อไหร่จะรีวิวให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับมากับกล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ เซ็นเซอร์ขนาด หนึ่งต่อ สามจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ กล้องหน้านะครับ สามารถปรับโหมด Beauty ได้ถึง เจ็ด ระดับนะครับ แล้วก็ปรับผิวขาวอมชมพูได้นะครับ มาพร้อมกับโหมดความเซลฟี่นะครับ ชูมือห้ามือนะครับ แล้วก็จะถ่ายภาพนับถอยหลังนะครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับโหมดกรองสีนะครับ มีให้เลือกถึง เจ็ด แบบนะครับ ไม่ต้องโหลดแอปพลิเคชันเสริม ให้เปลืองความจำนะครับ แล้วก็หน้าจอนะครับมีขนาด ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ เป็นแบบ เอช ดี นะครับ แสดงผลสีสันของภาพได้อย่างคมชัดนะครับ แล้วก็หน้าจอยังมาพร้อมกับครอบทับด้วย Gorilla Glass สี่ นะครับ แบบ สองจุดห้า ดี นะครับ ทำให้ทนแรงกระแทกแรงขีดข่วนได้ดีกว่า Gorilla Glass สาม ถึง สอง เท่านะครับ ปุ่มล่างมีปุ่มสแกนลายนิ้วมือนะครับ สา- สามารถสแกนลายนิ้วมือได้ด้วยความเร็วอยู่ที่ ศูนย์จุดสองสอง วินาทีนะครับ ถือว่าเร็วพอสมควรเลยทีเดียว แล้วก็ยังสามารถสแกนนิ้วมือได้สูงสุดถึง ห้า นิ้วมือนะครับ สามารถสแกนเข้าแอปพลิเคชันได้นะครับ สามารถสแกนปลดล็อกแล้วเข้าไลน์เข้าเฟซได้เลยนะครับ ไม่ต้องหาแอปให้เสียเวลานะครับ ตัวเครื่องด้านหลังทำจากอลูมิเนียมแมกนีเซียมนะครับ ซึ่งเป็นวัสดุที่มีความแข็งแรงทนทานสูงนะครับ กล้องหลังความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ สามารถถ่ายภาพความละเอียดสูงสุดได้ที่ ห้าล้าน ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ ซึ่งสามารถปริ้นภาพออกมาได้ขนาด หกสิบ นิ้วโดยไม่เสียความละเอียดนะครับ ส่วนแบตเตอรี่นะครับ ด้านในมาพร้อมแบตเตอรี่ สามพันเจ็ดสิบห้า มิลลิแอมป์นะครับ มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Color โอ เอส สามจุดศูนย์ นะครับ ก็คือเอ่อระบบปฏิบัติการ Android ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ครอบทับด้วย Color โอ เอส สามจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ ซี พี ยู MediaTek หกเจ็ดห้าศูนย์ นะครับ หนึ่งจุดห้า กิก ความเร็ว เป็นแบบ Octa-core แบบแกนสมองนะครับ ตัวนี้นะครับ Color โอ เอส สามจุดศูนย์ แล้วก็ MediaTek หนึ่งจุดห้า กิก ตัวนี้นะครับ มีการประมวลผลในการประหยัดพลังงานสูงมาก ทำให้กินแบตเตอรี่ได้น้อยนะครับ ใช้งานได้ต่อเนื่อง สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็สามารถใช้ได้ สอง ซิมการ์ดนะครับ รองรับทุกเครือข่าย ไม่ว่าจะเป็น Dtac TrueMove เอ ไอ เอส นะครับ ที อาร์ ที Cat หรือว่า หรือว่าจะเป็นซิม Penguin Open นะครับ สามารถใช้ได้หมดนะครับ ยังมาพร้อมกับรองรับ นะครับเมม สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ รอมความจำรอมอยู่ที่ สามสิบสอง กิกนะครับ แรม สาม กิกนะครับ แล้วก็ ของแถมในกล่องนะครับ มี เมม สามสิบสอง กิกนะครับ เคส แล้วก็ เคสใส แล้วก็ฟิล์มนะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนสนใจสามารถมาลองเล่นได้นะครับ ที่บูธ oppo นะครับ ทั่วทั่วประเทศนะครับ วันนี้ก็ขอจบการพรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ